มันเพราะไปเจอคนแบบนั้นเจอคนแบบนี้ ไอ้ตัวคุณเนี่ย พอคุณไปทำงานที่ใหม่เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ก็ส่งเพื่อนร่วมงานแบบเดิม เจ้านายแบบเดิมนะ ทำให้คุณกลับไปรู้สึกไม่อยากตื่นไปทำงานแบบเดิม เพราะตัวตนของคุณที่มันอยู่ตรงเนี้ย มันบอกว่า ตื่นสักที เลิกสักทีนะ เลิกคิดจะไปทำงานสักที เลิกออกแรงเหนื่อยๆสักที คุณก็ต้องพัฒนาตัวเอง ไปเป็นอะไร แม่ค้าออนไลน์เจ้าของกิจการดิ้นรนเพื่อที่จะไม่กลับไปเป็นชีวิตแบบนั้นอีก ชีวิตคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนไปอีกแบบนึง ก็คือคุณจะเริ่มเจริญขึ้น นะ เป็นขั้นบันไดแบบนี้ ผมชอบวาดรูปแบบนี้ คุณจะเริ่มเจริญขึ้น เจริญขึ้น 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 แต่ถ้าคุณไม่เจริญคุณก็ติดอยู่อย่างเงี้ย กลมๆ นะ กลมๆ ย้อนกลับมา ทำไมผมรู้ กว่าผมจะมานั่งอยู่ตรงนี้ ผมเคยเป็นลูกน้องเขา ทำงานมาทุกอย่างแล้ว ทำกลาง ทำงานกลางวัน ทำงานกลางคืน แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ละ เปลี่ยนก้าวกระโดดแบบควอนตัมเหมือนกัน นะ แต่ตอนนั้นไม่ได้ก้าวกระโดดนะครับ นะ ค่อยๆ เป็นเจ้าของกิจการเล็กๆ กิจการใหญ่ๆ เปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนไปเรื่อย สุดท้าย พอมีเงิน เอ้า มันก็ไม่ใช่อีก สุดท้ายเราต้องการอะไรวะ เราต้องมาหาคุณค่าภายใน เราต้องการเชื่อมต่อภายในตัวเองแค่นั้น การเชื่อมต่อภายในตัวเองคืออะไร คือการที่เรารับรู้ได้ ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไร คนที่มาฟังผม ไอ้วันนี้พูดแล้วคุณอาจจะงงๆนะ แต่วันที่คุณเริ่มรู้อะไรบางอย่าง คุณกลับมาฟังแล้วคุณจะเข้าใจ ผมเข้าใจนะ ฟัง ทนฟังไว้ก่อนนะ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่มาฟังผม ภายในคุณมันอะรู้สึกเรียกร้องว่าหยุดฟังซะหน่อย เหมือนจะมี เหมือนมันจะมีประโยชน์กับฉันละ เหมือนจะมีประโยชน์กับฉันละ แต่บางทีก็ไม่เข้าใจ เพราะอะไรรู้ไหม คุณยังไม่ได้จูนคลื่นให้มันตรงกับผมนะ ถ้าคุณจูนคลื่นให้มันตรง สมมติผมอยู่ตรงนี้ อืม นะ อ่า ไม่เอาคุณอยู่ข้างล่างหรอก อ่า คุณอยู่ข้างบนเดี๋ยวหาว่าว่ากัน อ่ะ เราคลื่นไม่ตรงกัน ผมพูดไปบางทีคุณก็ เอ้ย เหมือนจะสื่อได้นะ แต่ก็ มันขาดขาดอ่ะ มันไม่ติดต่อกัน นักเรียนที่เรียน สิบห้า วันกับผม บางคนเป็นไง หลับ นะ การหลับสำคัญเนี่ย การหลับสำคัญที่สุด หลับข้ามวันง่วงมาก เพราะโดนจูนให้คลื่นมาตรงกัน มันต้องปรับหรือจูนใหม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเราจริงๆเนี่ย ตัวเราอย่างแท้จริงเลยเนี่ย เรายังไม่รู้หรอกว่าคืออะไร จนกว่าเราจะเริ่มเปลี่ยน เริ่มเปลี่ยนจากการทำแบบเดิม เทคนิคของผม แรกๆเลย หลายๆคนเลย ทุกคนเลยดีกว่า ต้องเป็น เมื่อกี้ที่บอกว่าใครฟังเพลงซ้ำๆ ชอบทำอะไรซ้ำๆ ลองทำสิ่งใหม่ ผมนี่หักดิบเลยนะ ผมไม่ฟังเพลง ไม่ฟังเพลง โดยเฉพาะเพลงเศร้าๆ หนังเศร้าๆ ไม่เอา อะไรที่เป็นเศร้าๆ เพราะว่าชีวิตผมมันเศร้ามาก คุณไม่ คือหลายๆคนเห็นเราเนี่ย โอ้โห หน้าตายิ้มแย้มตลอดออกไปทำงาน แต่คุณไม่รู้หรอก เฮ้ย ทำไมเรารู้สึก มันเหมือนจะสดใส แต่มันก็ไม่สดใส ผมเริ่มเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนคลื่นตัวเอง ไม่ฟังเพลงเศร้า ไม่ดูหนังเศร้า ไม่เสพเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องตัวเอง ผมชอบพูดเสมอนะ แล้วก็ทุกอย่างเปลี่ยนนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยน ตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะ เขากำลังอยากสื่อสารกับคุณ แม้กระทั่งคุณดูผมอยู่เนี้ย ตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะบอกให้ดู แต่ถ้าคุณเริ่มใช้สมอง เขาจะมานั่งคิดวิเคราะห์ หรือตัวคุณจะเริ่มวิเคราะห์แล้วว่า ไอ้นี่มันเป็นอะไร มันพูดอะไรวะ มันจะ บางคนจูนไม่ได้ ก็ปัดทิ้ง บางคนเนี่ยใช้ความรู้สึกล้วนๆ พอใช้ความรู้สึกล้วนๆ จะเข้าใจ จะรู้สึกมีพลัง จะรู้สึกสดชื่น จะรู้สึก เอ่อ มีกำลังใจ เพราะจริงๆแล้วมันแค่พลังงาน นะ นะ แค่พลังงาน เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ทุกๆเหตุการณ์บนโลกใบนี้เลยเนี่ย มันคือสัญญาณ ผมพูดเสมอเลย คนที่คุณไม่ชอบและคนที่ไม่ชอบคุณก็คือสัญญาณเตือนนะ สัญญาณเตือนก็คือ ถ้าพูดในเรื่องศาสนาพุทธ เจ้ากรรมนายเวร คุณเคยไปเจอหน้าใครแล้วไม่ชอบไหม รู้สึกไม่ถูกชะตาเคยไหม หรือเขาไม่ถูกชะตาเราก็ตาม คุณอึดอัด อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคลื่นหรือพลังงานนั่นแหละ นะ ศาสนาพุทธเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าเรา เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆคือ อย่าไปจูนให้มันตรง ออกมา ไม่รับรู้ ปิด ปิดคลื่น ปึ้ง เอาแล้วถ้าบอกเจ้ากรรมนายเวรแล้วพลังงานบุญกุศลที่เราทำล่ะ ฉันน่ะทำบุญเยอะ แต่ทำบุญกับใครก็ทำไม่ขึ้น คำนี้เลย ใครเคยคิดว่าทำบุญแล้วทำไม่ขึ้นบ้าง ยกมือ ไม่ต้องยกเดี๋ยว พิมพ์เก้าหน่อย ผมยกมือเลย ผมเคยทำบุญไม่ขึ้น นะ ทำดีไม่ได้ดี ทำบุญไม่ขึ้น วันนี้จะสอนวิธีจูนหน่อย นะ ให้เอาสิ่งที่คุณทำแล้วเอามาใช้เลย ทำบุญปุ๊บใช้เลย ไม่ต้องไปรอทำบุญเผื่อชาติหน้าจะได้เกิดมาสวยมาหรอก ใช้เลย ถ้าจูนขึ้นได้ ด้วยหลักควอนตัมฟิสิกส์ ถ้าจะเอาเรื่องเวรกรรม เรื่องพลังงาน เรื่องภูตผีวิญญาณน่ะ เอามาคุยกันน่ะ เอาวิทยาศาสตร์ไปใช้ควบคู่แล้วคุณจะเห็นว่า เฮ้ย ได้ผลว่า นะ ใครคิดว่าทำบุญไม่ขึ้น หรือแบบ ทำดีไม่ได้ดี ทำดีมันได้ดียากเหลือเกิน ต้องใช้เวลานิดนึงนะ จะบอกเทคนิคให้ นะ อ่า เก้าเก้า นะ อ่า บอกมา บอกมา ผมคนนึง นะ เรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะ เมื่อก่อนเราไม่ได้จูนคลื่นให้มันตรงกับคลื่นบุญของเราอะนะ แล้ววิธีก้าวกระโดดคลื่นบุญคืออะไรอะ quantum jumping คืออะไรอะ จะไปถึงตรงนั้นได้เลยโดยที่ไม่ผ่านด่านอะไรเลยต้องทำไง อ่า ผมว่าคงไม่มีใคร เป็นคนใจดีเท่าผมหรอก อาจจะเรียกว่าใจดีหรือโง่ก็ได้นะ ขออนุญาตเล่านะครับ ผมมี ผู้ชายเนี่ยมักจะ รักรถของตัวเอง นะ ในมุมมองของผู้ชาย ผมเคย ให้เพื่อนนะครับ ยืมรถ ผมไปเนี่ย หกเดือน ตัวเองไม่มีรถใช้หกเดือน ถามว่าได้อะไรไม่ได้อะไรเลย รถผมไม่เคยมีรอยสักนิด เงาแวบตลอด หกเดือนที่หายไป รถชน กลับมาไม่เหมือนเดิม สิ่งที่ผมทำคือ เงียบ โอเค ไม่ว่า ไม่อะไร ปล่อยไป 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 บางคนก็บอกว่าผมโง่ บางคนก็บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ผมยอมรับแบบลูกผู้ชายเลย ผมโกรธครับ ผมแบบใจเต้นตึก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 เลย แต่มันก็แค่นั้นนะ เพราะผมใช้ quantum jumping ผมก้าวข้ามก้าวกระโดดไปคลื่นอีกคลื่นหนึ่ง ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมอะไรนะ ผมก็ยังทำของผมเอง ไม่ได้สนใจอะไร จำไว้ว่า มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ทำบุญไม่ขึ้น ทำดีกับใครไม่ได้ดี ทำไม่ใช่ ไม่ใช่ ห้ามพูดด้วย จริงๆแล้วคุณแค่ไม่ได้จูนคลื่น ให้มันเป็นคลื่นที่ดี ตัวคุณน่ะ พอผมเริ่มเปลี่ยนตัวเองใหม่ ผมจูนคลื่นที่ดีใหม่ รอบกายผมก็มีแต่คนดีๆ เหตุการณ์ดีๆเข้ามา ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ ไม่มีคนที่เอาเปรียบ ไม่มีใคร เราไม่ได้หนีด้วย ผมยังอยู่ที่เดิม ทำตัวแบบอย่างนี้เลยเหมือนเดิม นะ เดี๋ยวเขาโดนเหวี่ยงไปเอง ไปไหนเอง เทคนิคก็คือ เวลาเราทำบุญน่ะ เราอะสมมติบุญเป็นคลื่นคลื่นหนึ่ง นะ หรือทำดีเนี่ยเป็นคลื่นเดียวกันเนี่ย บุญกับดีเป็นคลื่นเดียวกัน หรือว่าบาปอะเนี่ยถ้าใครเชื่อเรื่องบาปนะ หรือไม่ดีเนี่ย อ่า เป็นคลื่นเดียวกัน ก็บังเอิญตอนนั้นน่ะ ผมอยู่ในคลื่นนี้ครับ โอ้โห เจ้ากรรมนายเวรเยอะเหลือเกินชีวิตนี้ต้องไปสะเดาะเคราะห์หน่อยนะ ก็คุณอยู่ในคลื่นนี้ตลอด ทำไมถึงอยู่ในคลื่นนี้รู้ไหม วันๆคุณคิดถึงแต่บาป วันๆคุณคิดแต่เรื่องไม่ดี วันๆเสพดราม่าว่า นี่นะ มันมีพระเป็นอย่างนั้น นี่นะ มีคนทะเลาะกันแบบนี้ นี่นะ การเมืองนั้นตีกันอย่างนั้น ตีกันอย่างนี้ สื่อทุกสื่อเลย คนนั้นเป็นอย่างนั้น คนนี้เป็นอย่างนี้ ไอ้นั่นเงิน ไอ้นี่โกงแชร์ลูกโซ่ ไอ้นั่น คนนั้นจะเป็นยังไง ดาราคนนี้จะเป็นยังไง มีแต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ยุ่งเหยิง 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 จับต้นชนปลายไม่ถูก ไปอยากเผือกอยากรู้ ไม่กินไม่นอน ผมแบบ พอเราจูนมาปุ๊บ ผมจูนตัวเองให้อยู่ในคลื่นที่ดี ไม่ได้บอกแค่บุญหรือดีนะ แต่เรารู้ได้คลื่นที่ดีคืออะไร มีความสุข มีความรัก มีความเมตตา บางทีคลื่นดีๆของคุณอาจจะแค่รูปหมากับแมวก็ได้ นะ ไม่ต้องทำอะไรใหญ่ๆ พอจูนมาปุ๊บคุณมองเห็นเลย ผมมองเห็นตัวเองตอนนั้น เรื่องบางเรื่อง ขอ ขออภัยนะ เรื่องบางเรื่องเนี่ย กูต้องรู้ไหมวะ อืม ก็ไม่ต้องรู้ นะ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี ตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทมันอย่างนั้นนะ นำเข้าส่งออกมันไม่ได้ มันทำอะไรก็ไม่ขึ้น ไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนี้